เนี่ยเห็นไหม
อ่ามาดูปอดิ
เห็นไหมบอที่บ้านแดเนียลหลังบ้านแดเนียลจะมีป่า เป็นป่าที่คุณยายอนุรักษ์ไว้นะคะ เห็นไหมมีบ่อน้ำด้วย
อืม
ตรงนี้มีปลาด้วย
อืม
มีปลาด้วยนะ
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
ฮะ เฮ้ย
เสียงว่าจากตรงเนี้ย
เสียงอะไรคะ ไหนเสียงอะไรคะ ต้นไม้ร้องมาอย่าต้นไม้ร้อง ใช่ไหม
มานี่หน่อย
ใช่ต้นไม้ร้องไหมตรงไหนตรงไหนเราฟัง
เมื่อกี้มันเสียงที่
เฮ้ย ต้นไม้หยุดร้องละ
ฟังฟังผม
เฮ้ยต้นไม้ร้องได้ด้วยเหรอ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ตรงไหนตรงไหน เฮ้ยเป็นไรคะเนี่ยเป็นไรคะมาหยา
อ๋อผมรู้แล้วครับ แต่ท่อมันไปอยู่กับต้นไม้ด้วยครับมันเกิดการเสียดเสียงกันนะครับ
ฮะ เสียสี
ครับมันเกิดการเสียดสีแล้วเกิดทำให้เป็นเสียง
แน่ใจเหรอไม่ใช่ต้นไม้มันร้องได้เหรอ
ไม่ใช่ครับเนี่ยจากท่อเนี่ย
ใช่อะต้นไม้ร้องได้จริงเสียสีจริงเหรอดูดิไหนดูดิ
สวัสดีครับ
เข้าไปใกล้ดิฟังใกล้ๆมาหยาเข้าไปใกล้ ไงคะ
เสียงมันอุ้ย เสียงมาจากตรงนี้
เอาไหนฟังฟังที่ท่อดิใช่ไหม ฟังที่ท่อดิ ใช่จริงเหรอ
ใช่ครับ
แน่ใจไหมเสียงดังกว่าเดิมไหม
กว่าเดิม
อ๋อมันต้องให้ลมมาพัดนะครับ
อ๋ออ๋อนั่นอ้าวถ้าบอกว่าเกิดจากการเสียดสีจริงๆลองเขย่า
ท่อลม
อ๋อจริงด้วย <laughs> จริงจริงจริงโอเคถูกต้องละ เกิดจากการเสียดสีใช่ไหมคะ อ่ะถ้าถ้าสมมติว่าต้นไม้กิ่งไม้มันเสียดสีกันเองได้ไหม เกิดเสียงไหม
อะไรนะครับ
กิ่งไม้เสียดสีกันเองเกิดเสียงได้ไหมคะ ได้ไหมคิดว่าได้ไหม
ก็
ไม่ได้
ได้หรือไม่ได้
ไม่
น่าจะ ได้ใช่ครับ
น่าจะได้น่าจะได้ใช่ไหม
ครับ
เออโอเค
เหมือนเราเนี่ยเอามือมาเกือบแล้ว
อ่ะ เออมีเสียงเหมือนกันใช่ไหม
มีเสียง
แสดงว่าเกิดจากแรงเสียดสี
ครับ
ใช่ไหมคะ โอเค โอเคไม่ใช่ต้นไม้ร้องนะ
อ๋อ
อ่ะดูสวนมาดูสวนดีกว่านี่นี่นี่ดูสิ
มันมีต้นไม้
อ่า เห็นไหมหลังบ้านหลังบ้านคุณยายแดเนียลยังเป็นป่าอุดมสมบูรณ์อยู่เลย เนี่ยมีต้นไม้ทางนี้เยอะแยะเลยเห็นไหมต้นไม้ใหญ่ไหมคะ
โทโท
ยาย
ใหญ่ไหมโอ้ใหญ่มาก
อันนี้หลังบ้าน
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะไปดูปลาไปดูปลาแล้ว
สวย ดูปลา
ไปปลา
น้องไม่อยากระวังตก
มาอยากมีปลาเยอะไหมคะ
อืมเยอะ
เยอะไหม
มากมาย
นะคะ
น้องไม่อยากมาปวดกับคุณยายมีปลาสีทองด้วย
ปลาอะไรคะที่อยู่ตรงนี้เลี้ยงอะไรบ้างบ้างคะ
มีน้องปลา แล้ว
นกยูง
มีอะไรบ้าง
มันมีปลาแล้วก็มีเตา
เต่าด้วย
มีเต่าด้วย
เอาแล้วแล้วทำไม
เท่ไหมเนี่ย
แล้วทำไมนัดกันใส่ชุดกีฬาเนี่ย
<laughs> มันไม่ได้ตั้งใจอะครับ
อ๋อทำไมนัดกันอ่ะไม่ได้แข่งกีฬาใช่ไหม
โอเคครับ
เอาไว้ใส่เล่นใช่ไหม
ครับ
ตายตาย
มันเกิดเหมือนกัน
<laughs>